ไม่มีใครคนใดหัวใจดวงใด ไม่มีความหมาย ต่างมุ่งหมายตามสายทางเดิน คนเอ๋ยคนเอ๋ยคน ต่างก็รู้อยู่ ใจของใครก็รู้รู้ใจ ไม่แตกต่างกัน จะมีใครคน
ครับตอนนี้นะครับเรานั่งเรืออยู่ที่ทางเดินทางเชื่อมระหว่างบ้านดอนนากับบ้าน ห้วยซันนะครับ อยู่ระหว่างบ้านดอนนาบ้านห้วยซันบ้านส้มโฮงนะครับซึ่ง ถ้าจะสังเกตแล้วนะครับระดับน้ำตรงนี้จะประมาณ เกือบสองเมตรนะครับซึ่งอันนี้เราอยู่บนถนนนะครับเกือบสองเมตรนะครับแล้วก็ชาวบ้านตอนนี้ก็กำลังขนหมูขนไก่นะครับกลับขึ้นไปอยู่ที่สูงนะครับซึ่งไม่ต้องถามถึงนาข้าวนะครับตอนนี้ชาวบ้านไม่เกี่ยวแล้วนะครับเพราะว่าไม่สามารถที่จะดำเนินการได้แล้วนะครับแล้วก็ข้าวอะไรก็เสียหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวที่กำลังจะออกรวงอะไรต่างๆนี่คือความเดือดร้อนของชุมชนนะครับแถบนี้นะครับ ตอนนี้ระดับน้ำนะครับชาวบ้านบอกว่ายังไม่ยังไม่นิ่งนะครับยังยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็คาดการณ์ว่าน่าจะสูงกว่า น่าจะสูงกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับซึ่งปีห้าสิบเอ็ดเนี่ยประมาณสองเมตรครึ่ง
จะมีใครคนใดหรือใจดวงใด อยากพ่ายอยากแพ้ ใครอยากอ่อนแอ เรื่องราว ใครต่างคนต่างใคร ก็ต่างมุ่งหมายมั่น คนเหมือนกันและนาฟ้าดินดิ้นรนหาความ น้ำเอ่ยน้ำใจ ของใคร
ครับอันตอนนี้เฮาก็อยู่อันนี่เนาะครับกลางทุ่งนาว่าซั่นน้ำท่วมเพิ่นก็กำลังกู้เขาอยู่นะครับเก็บเกี่ยวเขาก็เอาเขาที่พอเอาได้เนาะอันมีอันใดที่ท่วมไปแล้วเอาบ่ได้ก็เพิ่นก็ปล่อยไปตอนนี้ก็กำลังเขาท่านได้แก่ปานใดเนาะ เฮาเฮามีอัน กะลาสีเรืออยู่นะครับมื้อนี้กะลาสีเรือเพิ่นสิพาเฮาอัน ไต่กงไต่กงเพิ่นสิพาเฮาไปอัน
อยากพ่ายอยากแพ้
เบิ่งอันชาวบ้านที่อยู่ทางในเนาะครับอันที่เพิ่น
ใครอยากอ่อนแอ
เพิ่นกำลังเกี่ยวเขาพากันเกี่ยวเขาอยู่เนาะ
เรื่องราว
โอ้ยผมผมกับผมกับผมกับหันหน้ายากยากดอกเรือมันสิคว่ำ
ใครต่างคนต่างใคร ก็ต่างมุ่งหมายมั่น
<laughs> นั่งเทิงเรือครับตีกิ้งแห้งบ่ได้นะครับตอนนี้น้ำกับเขาสิเต็มเรือแล้วนะครับ
คนเหมือนกันและนาฟ้าดิน
อย่ากดแคมเรือนะครับอย่ากดแคมเรือเด้อ อัน
น้ำเอ่ยน้ำใจ ของใครให้มา เหมือนการพึ่งพา ภาษาความเข้าใจ
ครับสาม
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่โรงเรียนบ้านดอนนานะครับ ซึ่งโรงเรียนนี้กลายเป็นบ่อเลี้ยงปลาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่สองวันเมื่อสักครู่นี้ครับก็เป็นโรงเรียนริมน้ำนะครับ ตอนนี้เป็นโรงเรียนกลางน้ำไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมอยู่กับน้องน้องชื่ออะไรครับ
โชกุนครับ
น้องโชกุนเรียนอยู่ปไหนครับ
ปหนึ่งครับ
น้องโชกุนอ่าโรงเรียนโรงเรียนบ้านดอนนาเราเปิดเรียนได้กี่วันแล้ว
ได้สามวันแล้วครับ
เปิดเรียนได้สามวันแล้วรู้สึกยังไงที่กลับมามาเรียนแล้วเห็นน้ำท่วมโรงเรียนเรา
ก็รู้สึกได้พายเรือมาโรงเรียนครับ
ได้พายเรือมาโรงเรียนบ้านน้องโชกุนอยู่ตรงไหน
นู่นครับถูกน้ำท่วมเรียบร้อยแล้วครับ
น้ำท่วมเรียบร้อยแล้ว <laughs> น้องโชกุนอยากฝากอะไรถึงถึงพี่ๆหรือว่าผู้ใหญ่ทางมมสไหมครับ อยากให้พี่เขาช่วยอะไรครับ
แจกถุงยางชีพครับ
แจกถุงยังชีพนะครับครับตอนนี้นะครับสนามโรงเรียนบ้านดอนนานะครับก็ จมอยู่ใต้น้ำนะครับลึกประมาณสักเกือบครึ่งเมตรนะครับซึ่งระดับน้ำเนี่ยนะครับก็สูงประมาณเท่าๆกับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับทราบว่าทางจังหวัดเองก็ไม่ได้นิ่งดูดายนะครับตอนนี้ก็จะมาแจกถุงยังชีพนะครับให้กับทางของชุมชนบ้านดอนนาแห่งนี้ด้วยนะครับแล้วก็ชุมชนบ้านห้วยซันโขงกุดเวียนนะครับซึ่งตอนนี้ห้วยซันและโขงกุดเวียนเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะสัญจรไปไหนได้นะครับก็ถูกตัดขาดจากโลกภายนอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวในส่วนของมมสเองก็คงจะไม่ได้นิ่งดูดายแล้วก็ขอวอนนะครับน้ำใจเล็กๆน้อยๆจาก พี่น้องนะครับชาวมมสหรือว่าพ่อแม่พี่น้องที่ได้รับทราบนะครับเกี่ยวกับ ข่าวสถานการณ์น้ำท่วมนะครับก็คงจะไม่นิ่งดูดายนะครับน้ำใจไทยคงจะหลั่งไหลสู่พี่น้องชาวไทยด้วยกันนะครับไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็หวังว่าคงจะเป็นสื่อที่จะ สามารถที่จะดึงดูดนะครับให้กับทุกๆท่านได้ช่วยเหลือกันและก็เห็นถึงผลกระทบของภาวะโลกร้อนนะครับหันมาช่วยกันอนุรักษ์นะครับทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็ หันมาให้ความสำคัญกับภาวะโลกร้อนกันมากขึ้นนะครับสมปองรายงานครับ ฟิล์มถ่ายภาพอติรุธนั่งเรือหนัก เยาวภากับนุ้ยมาเชียร์ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าตีนเป็นน้ำคันครับ ครับตอนนี้นะครับอยู่ที่บ้านกุดหัวช้างนะครับก็ทั้งนิสิตนะครับทหารจากมณฑลยี่สิบ ยี่สิบสามร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็ชาวบ้านนะครับรวมทั้งเทศบาลขามเรียงนะครับก็กำลังช่วยกันนะครับคนละไม้คนละมือในการที่จะก่อกระสอบทรายเพื่อจะสร้างแนวกันน้ำนะครับที่ไหลทะลักมาจากแม่น้ำชีนะครับฝั่งฝั่งซ้ายหมู่บ้านนะครับเพื่อที่จะไม่ให้น้ำนะครับไหลลงสู่ ในส่วนของตัวหมู่บ้านแล้วก็ที่นาอีกฝั่งหนึ่งนะครับทีนี้ก็กำลังกั้นเต็มที่แต่ก็ไม่รู้ว่าจะจะกั้นได้เท่าไหร่นะครับวันนี้นี่เป็นวันที่ชาวบ้านบอกว่าวันนี้จะเป็นวันที่น้ำมาแรงที่สุดนะครับซึ่งถ้าถ้า ทางแถบทางบ้านมะกอกบ้านหนองแค่นะครับตอนนี้ก็น้ำท่วมถนนไปหมดแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็คือชาวบ้านก็กำลัง กั้นน้ำกันอย่างเต็มที่นะครับชาวนิสิตมมสเราก็มาช่วยนะครับเป็นนิสิตวิทยาลัยการเมืองการปกครองนะครับซึ่งซึ่งเป็น ผูกเป็นลูกฮักของหมู่บ้านกุดหัวช้างแห่งนี้ก็มาช่วยคุณพ่อคุณแม่มาช่วยพี่น้องประชาชนนะครับที่ตอนนี้ก็กำลังขมักเขม้นนะครับเก็บข้าวเก็บของแล้วก็เตรียมนะครับที่จะ ลำเลียงนะครับลำเลียงนะครับตอนนี้รถก็จอดที่นี่ไม่ได้นะครับเพราะว่ากลัวว่าถ้าเกิดว่าน้ำ เข้ามาทับมาจริงๆนี่ก็คือ ประชาชนที่นี่ก็คือถูกตัดขาดออกจากโลกภายนอกนะครับก็ต้องต้องเอารถออกไปข้างนอกให้หมดนะครับเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ เกิดการเวลาขนย้ายต่างๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูสภาพความเป็นอยู่นะครับของ พี่น้องชาวบ้านกุดหัวช้างกันทุกคนนะครับ
จะมีใครคนใดหรือใจดวงใด อยากพ่ายอยากแพ้ ใครอยากอ่อนแอ เรื่องราว ใครต่างคนต่างใคร ก็ต่างมุ่งหมายมั่น คนเหมือนกันและนาฟ้าดินดิ้นรนหาความ น้ำเอ่ยน้ำใจ ของใครให้มา เหมือนการพึ่งพา ภาษา ความเข้าใจ
อีแม่ก็อยู่บ้านท่าสองคน
อยู่ท่าสองคอนบ่ครับน้าอยู่นี่บ่แม่จังได๋
จ้ะ น้าอยู่นี่ละจ้านี่น้าจ้ะ
อ๋อนี่ ก็ได้มานี่บ่เถาะ
จ้า
ตั้งแต่ น้ำมานี่น้ำท่วมหนักๆนี่มีจักเทื่อแล้วแม่
ปีนี้บ่ทันได้ท่วมแล้วก็เฮาก็มาท่วมเทื่อเดียวนี่ล่ะ
ครับผมตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งเป็นบ้าน
ตั้งแต่เป็นบ้านมาในหน้านี่มันท่วมนี่ล่ะปีที่สามแต่แต่ท่วมหมดนี่
ปีที่สาม ครับอ๋อบัดนี้ถือว่าปีนี้นี่หนักบ่แม่
ปีนี้หนักอยู่จ้าคันเพิ่นบ่มาซอยให้ว่ามันแค่หมดแล้ว
อืมเห็นเด็กน้อยเห็นทางที่
โอ้ยดีใจ น้ำใจเข้าเจ้าจะมันดีนี่จะมัน ย่อมือน้ำเข้าเจ้านี่จะมันเข้าเจ้าดีน้ำชาวประชาชน อืมน้ำพี่น้ำน้อง
จะมีใคร คนใดหรือใจดวงใด อยากพ่ายอยากแพ้ ใครอยากอ่อนแอ เรื่องราว ใครต่างคนต่างใคร ก็ต่างมุ่งหมายมั่น คนเหมือนกันและนาฟ้าดิน ดิ้นรนหาความ น้ำเอ่ยน้ำใจ ของใครให้มา เหมือนการพึ่งพา ภาษา ความเข้าใจ
ฟ้าน่ะมันสิมาได้ที่ไหนเนี่ย พระเจ้าคือตั้งของเฮา
มันสูงกว่าเก่าป่ะนี่ มันสูงกว่าเก่าดิ
มันสูงสูงกว่าเก่าอีหลี
สูงก็มาเข้าไปมาครับว่าเข้าไปมันบ้านถ่วมเหมือนได้นี่แม่
เด็กน้อยมาใส่มันสิออกมาจากไหนที่นี่บ่แม่นมันสิเข้าไปทางพุ่นบ่
โทรบอกแม่โทรบอก
บอกเมื่อกี้เขาทางพุ่นได้บ่พุ่นน่ะ
บอกหารถมาหับน้ำ
เขาบ้านท่าสองค้อนออกมา
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนทางไปหมู่บ้านระหว่างบ้านดอนนากับบ้านหนองแค่นะครับซึ่งตอนนี้รถกองกิจการนิสิตของเราไม่สามารถเดินทางต่อไปได้ต้องจอดที่กลางทางเปียกเบิร์ด
โอ้กางเกงในค่อย
ครับแล้วก็ นี่ก็คือสภาพรถหกล้อเรานะครับก็คือไม่สามารถที่จะเดินทางต่อไปได้อีกแล้วเพราะว่า เราก็กะว่าจะมาช่วยเขาแต่ตอนนี้ไม่มีใครช่วยเราแล้วนะครับเพราะเราถูกปล่อยเกาะ ท่านผอ.อยู่ที่ไหนตอนนี้นะครับเป็นไปได้หาทางช่วยลูกน้องด่วนนะครับลูกน้องไม่มีที่ไปแล้วนะครับขาดหลักพึ่งพิงเพราะว่าตอนนี้มีแต่หลักไฟฟ้า <laughs> ไม่สามารถเดินทางต่อไปได้นะครับ ระดับน้ำของปีนี้เยอะกว่าปีห้าหนึ่งมากๆนะครับ ก็ประมาณเกือบหนึ่งฟุตนะครับ